เมื่อผละจากเรื่องนี้แล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนโดยเฉพาะคนการเมืองรำลึกถึงในวันนี้ก็คือเรื่อง วันรัฐประหาร โดยคสช.นะครับ ถ้าย้อนกลับไปคงจำกันได้ว่า 22 พฤษภาคมคือวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศทำรัฐประหารเมื่อปี 2557 วันนี้ก็เลยเอิกกระเริกกันใหญ่เลยแก๊งสีส้มก็ดีแก๊งสีแดงก็ดีแหม ออกมาตั้งคำถามว่ารัฐประหารเกิดประโยชน์อะไรดีหรือไม่ ก็ถ้ามึงไม่โกงกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบประชาชนไม่ทรยศหลักนิติรัฐนิติธรรมรัฐประหารจะเกิดได้อย่างไร ผมจะขอเริ่มต้นที่สหายอ้วน สหายใหญ่ หนึ่งในคนที่สมัครใจเข้าป่ากับคอมมิวนิสต์ แล้วคืนกลับมาพัฒนาประเทศกับตระกูลชินวัตร เขาชื่อนายภูมิธรรมเวชยชัย นายภูมิธรรมเวชยชัยได้พูดถึง 22 พฤษภาคม วาระครบรอบ 10 ปีของเหตุการณ์รัฐประหารปี 2557 ภูมิธรรมบอกว่าทหารเป็นกลุ่มบุคคลที่มีหน้าที่สำคัญในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศซึ่งหลายครั้งก็มีความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมืองแต่ในมุมของประชาชนและฝ่ายพลเรือนการแก้ไขปัญหาด้วยการรัฐประหารเป็นแนวทางที่ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาประชาธิปไตยที่ควรเดินหน้าไปตามครรลองอย่างค่อยเป็นค่อยไป ฟังเสียงภูมิธรรมเวชยชัยกันครับ
ฉากทัศน์ที่มองอาจจะต่างกันนะครับ เช่นเขาดูว่าตรงนั้นเนี่ยในการรัฐประหารของเขาเนี่ย ในทางที่ทหารได้เข้ามาเนี่ยเขาก็ถือว่าสังคมมันมีปัญหา แล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันมีทางออก เขาจึงเลือกวิถีทางนี้ในการตัดสินใจ อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่ง สำหรับฝ่ายคนที่เป็นพลเรือนและประชาธิปไตยก็คิดว่า เป็นเรื่องที่ต้องการให้ประชาธิปไตยมันมีพัฒนาการของมันเอง ซึ่งก็ต้องใช้ความอดทนต้องค่อยๆให้มันพัฒนาไป เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารที่ตัดสินใจเข้ามาดำเนินการในการที่จะลัดขั้นตอนเพื่อจะแก้ไขปัญหา อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ต่างกัน แต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามทุกฝ่ายไม่ว่าจะคิดทางเลือกทางออกยังไงก็ตาม ที่ยึดมั่นเนี่ยก็ควรจะเอาประชาชนเป็นตัวกลางศูนย์กลาง แล้วก็ต้องยอมรับในหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นหลักประชาธิปไตยมันเรื่องคนหมู่มาก เพราะฉะนั้นมันมีความยุ่งยากอยู่แล้ว เราต้องอดทนแล้วระบบประชาธิปไตยมันจะพัฒนาไปสู่หนทางที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่เกิดขึ้นที่ควรจะเป็นบทเรียนของทุกๆฝ่ายร่วมกันว่าระบบประชาธิปไตยของสังคมเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์กติกาให้มันค่อยๆแก้ไขปัญหาไปด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องช่วยกันนะครับใช้ความอดทนอดกลั้น แล้วก็ช่วยกันในการสร้างความรับรู้สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับสังคม และผมว่าประชาธิปไตยมันเป็นวิถีชีวิต ถ้าเรามีใช้กระบวนการแก้ปัญหาต่างๆให้มันค่อยๆทำไปตามกระบวนการแล้วมันจะพัฒนามีประสิทธิภาพมากขึ้นกระบวนการแก้ไขปัญหาด้วยการรัฐประหารมันก็จะไม่เกิด
ท่านผู้ชมครับ เอาจริงๆภูมิธรรมพูดได้ดี ในช่วงแรก คือเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อปี 57 นั้นภูมิธรรมมองออกชัดมากว่าทหารก็มองว่าสังคมกำลังมีปัญหาและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสังคมไม่มีทางออก ขณะที่พลเรือนมองว่าเฮ้ยคุณใช้ทางลัดแบบนี้ไม่ได้คุณต้องอดทนให้ประชาธิปไตยมันหาทางออกและพัฒนาด้วยตัวมันเอง เอาละผมถือว่าภูมิธรรมยุติธรรมพอสมควรในการพูดถึงเรื่องนี้ และก็อยากให้ทุกคนตั้งสติ เพียงแต่ว่าภูมิธรรมนั้นไม่กล้าหาญพอที่จะบอกว่าวันนั้นสังคมมีปัญหาเพราะอะไร และสำคัญคือเพราะใคร สังคมวันนั้นมีปัญหาเพราะยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทยได้กระทำการที่ขัดกับหลักนิติรัฐนิติธรรม ซึ่งเป็นหัวใจของประเทศทุกประเทศไม่ว่าจะปกครองโดยประชาธิปไตยโดยคอมมิวนิสต์โดยเผด็จการหรือโดยรูปแบบใดก็ตาม ทุกบ้านเมืองต้องมีกฎหมายและกฎหมายจะต้องใช้อย่างเป็นธรรม เที่ยงตรง ในวันที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเถลิงอำนาจและมีบริวารอยู่ในพรรคเพื่อไทยเป็นเสียงส่วนใหญ่ในรัฐบาลระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เธอได้เหิมเกริม ในการเอาเสียงส่วนใหญ่ของสภา ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ที่ไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรม กฎหมายฉบับนั้นละเมิดกฎหมายและละเมิดความเป็นธรรมอย่างอำมหิต อธิบายให้ง่ายขึ้นก็คือว่า มีการสลายการชุมนุม เมื่อปี 53 คนเสื้อแดงบาดเจ็บล้มตาย ทหารบาดเจ็บล้มตายสื่อไทยสื่อต่างประเทศประชาชนทั่วไป ตาย สิ่งที่รัฐดีๆรัฐหนึ่ง สิ่งที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่ชั่วชาติคนหนึ่ง พึงจะต้องทำ คือการค้นหาความจริง และนำทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่สิ่งที่ยิ่งลักษณ์และบริวารในพรรคเพื่อไทยทำคืออะไรครับ คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมฟังดูดีนะครับ แต่มันคือการนิรโทษกรรมให้แก่แกนนำการชุมนุม นิรโทษกรรมให้แก่คนที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม คนที่ฆ่าเกตกมลอัคฮาด คนที่ฆ่าแม่ค้าซึ่งถูกปืนยิงมาจากสวนลุมระเบิดตุ้มที่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง คนที่ฆ่าเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลและคนที่ฆ่าประชาชนเผาห้างเผาสถานที่ต่างๆเรานิรโทษได้หรือครับ ในประเทศที่ไม่บัดซบ เราจะต้องเอาตัวฆาตกรคนฆ่าคนคนเผาทรัพย์เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใช่ไหมครับ คุณภูมิธรรมคุณกล้าพูดอย่างนี้ในวันนี้ให้ประชาชนในประเทศนี้และให้ไออีในตระกูลชินวัตรฟังไหมครับ ว่าก็เพราะนางยิ่งลักษณ์นั่นแหละ หักหาน หลักนิติรัฐทำลายกฎหมายที่ควรจะมีด้วยการเอาอำนาจของฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติไปโค่นล้มหลักการตุลาการ ใครจะเจ็บใครจะตายช่างแม่งมึงเอาเงินชดเชยไป คดีจบ จะไม่มีการดำเนินคดีกับใครอีก คดีไหนเข้าสู่การพิจารณาของศาลแล้วให้ไปดึงออกมาแล้วฉีกทิ้งซะ กระบวนการค้นหาความจริงก็ยุติ กระบวนการยุติธรรมก็ไม่มีและไม่ให้ บัตรซบสูงสุดคืออะไรครับ นิรโทษกรรมคดีทุจริตด้วย เพื่อใครล่ะครับ ก็เพื่อพี่ชายสุดที่รักของมันไง เพื่อนายสุดที่รักของไอ้คนที่ให้สัมภาษณ์นั่นไง กล้าพูดไหมล่ะคุณภูมิธรรม ชอบมากเลยที่คุณพูดวันนี้คุณพูดดีมากเลยว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองสังคมมันมีปัญหา ความวุ่นวายมันไม่มีทางออก ผมเนี่ยไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ยินประโยคนี้จากปากภูมิธรรมจึงชื่นชมนี่ชื่นชมจริงๆเพียงแต่ว่าแกยังขี้ขลาดเกินไปที่จะแจกแจงให้เห็นว่าความวุ่นวายของบ้านเมืองจนไม่มีทางออกเกิดขึ้นจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคนในพรรคเพื่อไทย